สวัสดีครับ SEAYA Ep นี้เราจะไปหมู่บ้านซานตาคลอสกิน salmon ย่างสุดยอดของความอร่อย นั่ง sleigh raindeer ชมวิวสุดชิล ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้เรามารอรถเมล์กันที่หน้าห้องพักนะครับ เพื่อไปซานต้าวิลเลจ ป้ายรถเมล์เล็กๆเอง
รถยังไม่มาหนาวจะตายแล้
<laughs> ตอนนี้ลบสิบเอ็ดนะครับข้างนอก
ว
ต้องมาตากแดดเอาความอบอุ่น
อืม
ถึงแล้วครับซานต้าวิลเลจ ไปกัน
Thank you.
Thank you นี่บัสคันนี้ที่เราขึ้นมานะครับ ช้านิดนึง
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Santa Claus Village แล้ว ความพีคของพวกเราก็คือรอรถบัสนานมากอะรอเป็นชั่วโมงเลย เพราะว่า timetable มันขึ้นมาเป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบห้า แต่มันคือของต้นทางก็คือ railway station อะกว่าจะมาถึงเราก็สิบโมงสิบอะสิบโมง แล้วเรามารอตั้งแต่เก้าโมงยี่สิบหนาวมากเกือบตาย
เรารอนาน
แล้วความพีคอีกอย่างก็คือเรามาวันอาทิตย์นะคะ ดูนะเงียบมาก เงียบมากเขาบอกว่าหลายๆอย่างมันปิดในวันอาทิตย์แทบจะปิดหมดเลย เศร้าอะ แต่ว่าเรายังมีเวลาเดี๋ยวเราอาจจะมาวันอื่น พอดีวันนี้เราเห็นว่าอากาศมันดีอ่ะ ก็เลยว่าจะมาทำกิจกรรมไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรให้ทำเดี๋ยวเรามาเก็บตกอีกวันก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีวันที่เราเช่ารถสามวันสุดท้าย เดี๋ยวค่อยมาไปกันเข้าไปหาซานตาคลอส
ในส่วนของ Santa Claus Office นะครับ ด้านในก็จะเป็นเหมือนห้องทำงานของลุงซานตาคลอสกับเหล่าเอลฟ์ที่กำลังเตรียมของขวัญสำหรับส่งให้เด็กๆทั่วโลกในวันคริสต์มาสครับ ซึ่งภายในออฟฟิศแห่งนี้นะครับ ก็จะสามารถต่อคิวถ่ายรูปกับลุงซานต้าได้เลยนะครับ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายและคิวที่ยาวมากนะครับ พวกเราก็เลยตัดสินใจไม่ถ่ายรูปกันครับ
มาถึง Santa Claus Village ทั้งทีก็อย่าลืมถ่ายรูปหน้า Santa Claus Office ที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะคะ เพราะประเทศ Finland เนี่ยถือเป็นถิ่นกำเนิดของซานตาคลอสเลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆแต่งตัวโทนสีสันสดใสเน้นเป็นสีแดงสีเขียวเพื่อให้เข้ากับธีมคริสต์มาสค่ะ นอกจากนี้ที่ Santa Claus Village ก็ยังเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับเส้น Arctic Circle มากที่สุดบนแผนที่โลกค่ะ เส้น Arctic Circle หน้า Santa Claus Office จึงเป็นอีกมุมที่ทุกคนมาถึงแล้วจะต้องถ่ายรูปกันนะคะ
ตอนนี้เรามากิน salmon กันนะครับ โอ้ ซานต้า Salmon Place นะครับ ตรงนี้ร้านนี้อ่าเขาเปิด สิบเอ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ
ที่ดูในรูปมาคือคิวยาวมากอะวันนี้อาจจะเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่า
อ๋อเออดีอะแล้วนี่เขาเปิดแล้วยัง
อ่า
เปิดแล้วเข้าไปเลยไหม
ไปเข้าไปกัน
เรามาถึง Santa Salmon Place แล้ว ไป
แย่ไปกัน
ไม่มีคนเลย เมนูของที่นี่นะหลักๆจะเป็น Fresh Salmon Cook ไปดูเขา grill salmon กัน อันนี้คือ salmon ของพวกเราสี่ชิ้น ชิ้นเบ้อเริ่มเลย แล้วเราก็มีสั่งเป็นน้ำ Hot Berry Juice กับที่มันเหมือนเป็น เออ Froggy ก็เป็น Hot Berry Juice แต่ว่าใส่ cinnamon
เป็นเป็นเบอร์รี่คนละแบบ
อืม
ตอนนี้เราได้น้ำเบอร์รี่มาแล้วนะครับ
อันนี้เป็นแบบ Christmas Spice
อืม
คือเหมือนใส่ cinnamon อันนี้เป็น berry juice ธรรมดา หอม cinnamon มาก อืมหอม cinnamon ถ้าใครชอบ cinnamon น่าจะชอบ ลองชิมนะ อืม เปรี้ยวๆ แล้วก็หอม cinnamon อร่อย แต่ตอนนี้คือมันหนาวอะ
<laughs> มันเย็นอากาศเย็นด้วย
กินอย่างนี้ดีป่ะ Berry juice
อืม รสชาติคล้ายกับที่เราไปกินฮัสกี้อ่ะ
อ่า ที่เราไปกันเยอะมาเฮ้ยกินร้อนๆอย่างนี้ดีมากเวลาหนาวๆอ่ะ
ดูชิ้นใหญ่มาก
อร่อยมาก
คนถือ
เขาจะมีให้ salmon ขนมปังแล้วก็สลัดน่าจะเป็นสลัดมันฝรั่ง
อืมขนมปังก็นุ่ม
ตรงท้องอ่ะอร่อยมากนะ
อืมอืม
มันแบบฉ่ำๆอ่ะ
อืม
คนถือเลย
อร่อยมาก
อืมอืม
ข้างในคือนุ่มมากแล้วก็ข้างนอกก็กรอบกรอบเนาะ
โหมันมันดีแบบ
คือตรงท้องอ่ะสุดยอดมาก
ตรงท้องคือตรงนี้เหรอ
ดีแบบดีแบบดีเกินไปอะ
อ๋อ อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อยโคตร
อืม
ๆมันไม่เลี่ยนด้วยเนอะ
นี่นั่นแหละ
สลัดก็อร่อย
อืม
อื
อร่อยแล้วครีมครีม
ม อืม
มันฝรั่งนะ
อืมอืมอืมคือถ้าใครมาที่เนี่ย ห้ามพลาด อืม หนังอร่อย หนังคือ the best เลยอะ เชี่ยโคตรดี คือถ้าจะมากินก็มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนั่นแหละที่ร้านเขาเปิดอะ
อืม
เพราะว่ามันน่าจะรอนานอะ
แล้วก็
เรากินเสร็จแล้ว
โอ้โห อิ่มกันมากเลย
อร่อยมาก อร่อยมากๆ แบบแนะนำมากๆ ต้องมา มันคือแบบ the best คือส่วนตัวแล้วอะเขาไม่ได้กินบ่อย แต่ว่ารู้สึกว่านี่เป็นอันที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา ว่าไหม
เออกรอบชุ่มฉ่ำจุยซี่
อืม กรอบแล้วข้างในคือมันเออ มัน juicy จริงๆอะ มันดีมาก แล้วคือสลัดมันฝรั่งก็อร่อย แล้วก็ขนมปังที่เขาให้ข้างๆก็อร่อย บลูเบอร์รี่ juice ก็อร่อย คือแบบ ต้องมาทุกคน
อ๋อกับร้านนี้ Santa Salmon Paste โอ้ เมื่อก่อนนี้น่าจะต้องต่อคิวกันนะฮะ
ใช่คือที่เคยดูคลิปมาเขาต่อแถวยาวไปนู่นน่ะ แบบยี่สิบสามสิบคนน่ะ แต่เนี่ยเรามาสิบเอ็ดโมง ร้านเปิดสิบเอ็ดโมง เราก็มาถึงสิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ ก็น่าจะเป็นคิวแรกเลย คือที่เขาช้า เพราะว่าเขาต้อง grill ทีละอันน่ะ เดี๋ยวลองแบบถ้าดูในคลิปจะเห็นเขาแบบ สมมติว่าเรามาใช่ป่ะ เขา grill ของเราไปแล้วสี่คนเงี้ย มีอีกคนนึงเข้ามาหลังจากเราไปสักห้าทีต้องรอให้เราเสร็จก่อนแล้วเขาค่อย grill อีกอัน
เออ มันถึงนานนะ
เออ นอกจากว่าเข้ามาพร้อมกันเขา grill ไปพร้อมกันได้อะมันก็รอนานนะ เพราะว่า grill หนึ่งอันใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีอะไรเงี้ย ไป ไป เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ อะไรอ่ะ Post Office
อีกกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาถึงที่นี่ก็คือการส่งโปสการ์ดที่ Santa Claus Main Office ค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อโปสการ์ดตามแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็ไปซื้อสแตมป์ที่เคาน์เตอร์นะคะ ราคาสแตมป์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ยูโร สามารถส่งไปได้ทุกประเทศเลยค่ะ
ได้มาเรียบร้อยแล้วทั้งหมด สิบสี่จุดเก้าห้า ยูโร รวมสแตมป์แล้ว โปสการ์ดสามอัน
ถ้าจะส่งต้องมีสแตมป์อีก
มีสแตมป์ด้วย นี่คือสแตมป์สามอันที่เราซื้อมา เขามีให้ส่งสองแบบนะ normal mail ก็คือส่งเลย กับรอส่งตอนคริสต์มาส เราจะส่งแบบ normal กันเนาะ
ไปซานตาคลอสฝากให้เมียผมด้วย
ไอ้เหี้ยไปกัน เราไปหนึ่งกิโล อ๋อ
ไปแล้ว
น้องตูดดุกดิก
<laughs> ค่าขึ้น raindeer คนละ ยี่สิบเก้า ยูโรนะ
ใช่
ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
โอ้มันเร็วขึ้นแล้ว
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกนั่ง raindeer
ก็ชิลชิลดีนะ
<laughs> มันชิลนะ มันไม่เหมือน่
ค อยๆ
ฮัสกี้เออ
ฮัสกี้ก็คือกรีดการ์ดเลยอะแบบ
<laughs>
มันเร็ว ถ้าจะเน้นความมันให้ไปฮัสกี้
อืมใช่
แต่ว่า raindeer ชิล ก็ดูวิวไปเรื่อย
ดูมันไม่แซงกันเลยนะ
อืม
เพราะมันมี raindeer
ฮะน้องงงเลยอะเล่นมุกอะไรวะ ไม่ได้ถ่ายรูปอะ
โอเค
เย่
โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันพ่นลมหายใจออกมาเป็นควันเลยอะ
กิจกรรมของพวกเราวันนี้อยู่แค่ที่ Santa Claus Village แบบชิลๆทั้งวันเลยครับ นี่ขนาดร้านต่างๆยังเปิดไม่หมดนะครับ เราคุยกันว่าเดี๋ยวค่อยมากันอีกที สำหรับ อี พี หน้าใครที่เป็นสาย adventure น่าจะชอบนะครับ พวกเราจะพาขับ snowmobile เข้าไปในป่า เจาะน้ำแข็งเพื่อตกปลา แล้วก็เอาปลาที่ตกได้นะครับ มาทำอาหารกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ SEAYA แล้วเจอกัน ว้าว ว้าว
You got it.
Finally. <laughs>